ลุงกันต์พาไปเที่ยวแม่แจ่ม ตามกันมาเลยจ้า
พวกมึงมาถึงก็ กูจะบอกว่ารถกูติดไปไม่ได้ ช่วยกันฉ่ำเลยค่ะ กูมาตามสิริแต่ผิดทางอีดอก
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะ กำลังกางเต็นท์จ้า วิวสวยๆ เลย กางเต็นท์เสร็จแล้ว ทำกับข้าวต่อ ลุย
ขอตัวไปกินข้าวแล้วก็นอนจ้า ตื่นมาตอนเช้าทะเลหมอกสวยมาก พวกมึงคือฮีลใจมากอะที่เนี่ย กูบอกเลย ตื่นมาเวลาตี 5 นะ คือหมอกแน่นๆ เลยอะ อากาศก็กำลังดีนะ 17 องศาจ้า
พวกมึงหมอกมาแล้ว โอ้ย สวย ทะเลหมอก ใครจะมาก็มาได้นะ ตามมาได้ พวกมึงดูทะเลหมอกแบบ โหย แน่นมาก จึ้งสุดๆ คือแบบที่นี่เลยจ้า EP หน้าลุงกันต์จะพากูไปเที่ยวไหน ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้กูนอนก่อนไม่ไหวแล้วง่วง